ถ้าถามว่าหลักสูตรนี้เหมาะกับบุคคลกลุ่มไหนมากที่สุดกัลยามองว่าจริงๆแล้วเหมาะกับหลายกลุ่มนะคะถ้าใกล้ตัวกัลยาเนี่ยตัวแทนนายหน้าที่อยู่ในธุรกิจประกันวินาศภัยถามว่าเขาควรต่อยอดไหมเขาไม่ควรที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการประกันวินาศภัยหรือการประกันชีวิตอย่างเดียวเขาควรที่จะเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาดังนั้นการที่บอกว่ามีลายเส้นตัวแทนนายหน้าหรือมีลายเส้นตัวแทนประกันชีวิตนายหน้าประกันชีวิตแล้วเนี่ยควรที่จะต่อยอดของตัวเองเป็นเรื่องของลายเส้นในเรื่องของนักวางแผนทางการเงินเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะมันเป็นการต่อยอดความรู้นะคะรวมทั้งในเรื่องของนักวางแผนทางการเงินอาจจะบอกว่าตัวเองรู้เรื่องในเรื่องของนักวางแผนทางการเงินแล้วเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของการประกันวินาศภัยแทนที่จะมีอาชีพนักวางแผนทางการเงินอย่างเดียวอาจจะต่อยอดอาชีพในเรื่องของตัวแทนนายหน้าเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะนี่ก็จะเป็นการต่อยอดอาชีพของตัวเองจึงเป็นเรื่องของการขยายอาชีพนะคะนอกจากอาชีพปัจจุบันที่มีอยู่อาจจะเพิ่มอาชีพตัวเองขึ้นมาหรือเป็นการขยายโอกาสในเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นมาดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานสถาบันการเงินต่างๆแบงก์หลักทรัพย์หรือพนักงานบริษัทประกันภัยสามารถขยายอาชีพของตัวเองได้เป็นอาชีพอิสระที่เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆ ตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ